สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุภูสุคนพบกับช่อง Channel มื้อนี้เนาะเฮาอีมาซื้อเครื่องอีมากะเกียมเครื่องเพื่อไปหมอให้อันท้าวตุ๋ยที่ออกคลิป ที่อันทางบ้าวดำเนาะได้ไปสร้างเฮือนให้ซอกแม่เฮือนให้มื้อนี้เฮาอีมาซอกซื้อเครื่องเพื่อไปให้ลาวเนาะเครื่องเฮือนจะเป็นพวก เครื่องห่มเครื่องนอนแล้วก็เป็นพวก อาหารแห้งแล้วก็หม้อแหกแต่กระโปรงต่างๆเนาะเดี๋ยวนี้เฮามาซื้อเป็นผ้าเสือเป็นผ้าห่มหมอนกันเนาะนำมา เนาะ
เออเนาะ
เฮาอีเอาผ้าเสือเพราะว่าไทเฮือนเขาจะมี3-4คนเนาะ4คน5คนนี่แหละกำลังอยู่ในท้องหมดเดี๋ยวเฮาเอาผ้าเสือเป็นสีพื้นเนาะ ให้เอาผ้าเสือในสีพื้น เอาอันนี้สีพื้นเป็นเท่าไหร่วะ 150,000 150,000เดี๋ยวเอาสีพื้น เดี๋ยวเฮาอีไปสอบหรือเครื่องก่อนแล้วอีนึงเฮาอีมาไล่ให้เบิ่งเนาะว่าเฮาเอามีหยังเด้
โอเค
เอาละนะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็เลือกเครื่องออกมา เลือกออกมาไว้นอกนี่หมดแล้วเนาะก็มีทั้ง ผ้าห่ม นี่เฮาจะเอาอัน หาโตเนาะหาพื้น แล้วก็ผ้าเสือนี่ก็คือกันผ้าเสือนี่ก็เอาหาพื้นแล้วก็ มีทั้งสาด เนาะ สาดนี่ช่องพื้นเนาะ แล้วก็มีมุงนี่ซองดางเนาะ นี่ แล้วก็นี่ประมาณนี้เนาะสำหรับเครื่องนอนเครื่องห้องเครื่องนอนนี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราไป ซื้ออาหารแห้งแล้วก็ซื้อเป็นหัวยำๆป้องปลาอะไรทำไมจังนั้นแล้วก็ไปซื้อเขาเนาะเดี๋ยวเราไปท้ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ เนาะนี่ก็เรากำลังเอาเครื่อง ขึ้นรถเนาะ นี่รถ เดี๋ยวเครื่องขึ้นรถเนาะเกียมเครื่องขึ้นรถเต็มรถเอารถไทยรถวิโก้คอยาวมา อาหารแห้งก็จะมีเนาะมีปองปลา แล้วก็น้ำมัน ยำๆเนาะ นี่เนาะเครื่องเต็มรถเลยเนาะ ນີ້ກໍເປັນຂະໜົມເນາະ ຈະເອົາໄປແຈກເດັກນ້ອຍ ໄປແຈກລູກເຂົາເຈົ້າແດ່ ແລ້ວກໍເດັກນ້ອຍທີ່ຢູ່ຕາມຫັ້ນແດ່ເນາະ ເຂົາມັກມາເບິ່ງ ຕອນເວລາເຮົາເອົາເຄື່ອງໄປແຈກນີ້ ເດັກນ້ອຍຫຼາຍໆ ເຮົາເອົາຂະໜົມໄປແຈກເຂົາເຈົ້າເນາະ. ນັ້ນນີ້ ຫຼັງຈາກເຮົາໄປຊື້ເຄື່ອງມາຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາກໍກັບເມືອເຮືອນເນາະ ເອົາເຄື່ອງໄປຊ່ວຍເຂົາເຈົ້າເນາະ. ໂອເຄ ໄວ້ເຮົາໄປເບິ່ງຕອນທີ່ເຮົາເມືອຮອດເຮືອນແລ້ວ ເຮົາອີທ້າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະວ່າເຮົາຊື້ມາຫຍັງມາແດ່ເນາະ. ເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວນີ້ເຮົາກໍຊື້ເຄື່ອງມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ເຮົາເອົາມາເຮືອນເນາະ ເຮົາລືມເຄື່ອງຢູ່ເຮືອນ ແລ້ວກັບມາເຮືອນ ແລ້ວກໍດຽວມາມອບເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະ ເຮົາຊື້ມາຫຍັງມາແດ່ເນາະ. ຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ມີທັງເຄື່ອງຫົ່ມ ເຄື່ອງນອນ ແລ້ວກໍມີທັງໝໍ້ແຫກແຕກກະໂປະ ມີທັງເຂົ້າສານ ອາຫານແຫ້ງ ອະໄລທຳໄມ ບັກຫຼາຍໆເນາະ. ນີ້ເຂົ້າສານ ນີ້ກໍເຂົ້າສານເນາະ ສາມເປົາ ແລ້ວກໍມີທັງຂະໜົມ ໂອ້ຍ ດຶງບໍ່ໄດ້ເນາະ ຂະໜົມທີ່ໄປແຈກເດັກນ້ອຍເນາະ. ແລ້ວກໍດຽວຈະໃຫ້ເບິ່ງທາງວ່າມີຫຍັງ. ນີ້ກໍມີທັງເກືອ ແປ້ງນົວເນາະ ນີ້ ມີໝໍ້ແກງ ມີຖ້ວຍ ມີບ່ວງເນາະ ນີ້ ຄົບເນາະ. ເຄື່ອງເຮືອນ ສຳລັບເຄື່ອງໃຊ້ຂອງສອຍໃນເຮືອນກໍຖືວ່າຄົບເນາະ. ມີທັງນີ້ ມີທັງບວຍຕັກນ້ຳ ມີທັງອຸ້ງດຳ ມີຄຸ ມີໝໍ້ໜຶ້ງ ນີ້ ເຄື່ອງໃຊ້ສຳລັບເປັນສິ່ງທີ່ຈຳເປັນໃນຊີວິດປະຈຳວັນຫັ້ນເນາະ ເປັນໝໍ້ໜຶ້ງໝໍ້ແກງທັງສາມຊີ້ເນາະ. ເຮົາກໍຊື້ ກໍມາມີປະມານນີ້ເນາະ. ເຄື່ອງທີ່ເຮົາຊື້ມານີ້ມີທັງຫຼາຍໆອັນຄົບເນາະ. ແລ້ວກໍ เนาะเครื่องที่เราไปแจกจะเอาไปช่วยเข้าเจ้ามื้อนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว ชวนมาราคาหรือว่ามูลค่านี่ให้ไปเบิ่งทางช่องดำบ้าลาวเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่ยังมาท้ายวิธีการเกี่ยมหรือว่าท้ายในการไปซื้อเครื่องของที่เราจะไปแจกค่ะเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่ซ้ำนี้ไปพบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย